สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหม้อหุงข้าวชาร์ปรุ่นเล็กนะคะ รุ่นนี้ก็ขนาด 0.3 ลิตรนะคะ อันนี้ก็คือผ่านการใช้งานมาสักพักแล้วนะคะ ก็จะมีร่องรอยอยู่บ้าง รุ่นนี้จะหุงข้าวได้ทั้งหมด 3 กระป๋องนะคะ กินได้ 1-2 คนนะคะ ปกติที่หุงกินปกติก็คือจะหุงกระป๋องเดียวนะคะ สำหรับ 1 คนค่ะ เขาก็จะมีที่ตวงข้าวแถมมาให้ด้วยนะคะ ตัวภาษาญี่ปุ่นอันนี้อ่านว่าฮอตโตะนะคะ แล้วก็แผ่นความร้อนหม้อหุงข้าวรับประกัน 3 ปีค่ะ รุ่นนี้เป็น SHARP CANDY KSH-Q03 นะคะ เผื่อใครติดตามไปหาซื้อกันได้ค่ะ มีทั้งหมด 3 สีให้เลือกนะคะ ขาว ฟ้า แล้วก็สีชมพูนะคะ ตอนที่ไปซื้อก็ราคา 459 บาท ไปซื้อที่ไบเทคค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองทำเมนูง่ายๆกันดูนะคะ เป็นมาม่านั่นเอง ก็จะทำในหม้อหุงข้าวนะคะ ที่หลุดออกมาขาวๆอันนั้นก็คือเป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าปูอัดเพิ่งเอาออกมาจากช่องฟรีซค่ะ ขนาดหม้อก็คือเล็กพอๆกับมาม่าเลยนะคะ ก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยู่หอพักนะคะ เส้นเริ่มนิ่มแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ไข่กัน1ฟอง สำหรับใครที่ใช้ไว้หุงข้าวนะคะ แล้วกลัวว่า หม้อมันเล็กเนี่ย ข้าวข้างล่างมันจะแข็ง มันจะไหม้หรือเปล่านะคะ ก็คือไม่เป็นนะคะ ก็คือข้าวก็คือกินได้ ทั้งหม้อเลยค่ะ ข้างใต้ก็ ไม่ได้มีรอยไหม้หรือแข็งเลยค่ะ แต่ก็ แนะนำนะคะว่าพอข้าวเด้งแล้วก็ดึงปลั๊กเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมกินค่ะ ดึงปลั๊กเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ น่ากินไหมคะ